สี่สิบนะ
ห้า หก
คือกล้ามมันน่าจะแข็งแรง
เจ็ด
โอ้ย
น่าจะรู้งานได้
ค่ายวิวัฒน์ค่ายอะไรก็ไปมาแล้วโอ้เก่งเก่ง
วิวัฒน์ที่ไหนเฮ้ย
แข็งเยอะ
วิวัฒน์ที่ไหนทำไปด้วยพูดไปด้วย วิวิวัฒน์ที่ไหนไปเข้าวิวัฒน์
เก้าเรียบ
ค่ายคันไหน
สองวันครับ
คันอะไรของคันอะไร
ไม่รู้ครับ
ผมสี่
กรมสี่อะ
สาม
ผมสี่หน่วยไหน
สี่
ไม่ใช่กรมสี่อยู่นี่ไอ้
หก เจ็ด
ของกรมหรือเปล่าของกรมเลยเปล่า
ของกรมสี่ผมก็เห็นอยู่
ใกล้ๆค่ายพี่เลย
นั่นแหละ
กรมสี่เขา
สระบุรีพุทธค่ายไอ้เขาจ่ายนั่นแหละ
มีกรมสี่กรมห้าละกรมสี่กรมสี่กรมห้าคันยี่สิบสามคันเรารับ
ห้า ยี่สิบหก
พันยี่สิบก็รับก่อนนะ
ยี่สิบเจ็ด
ผมเข้าทีละสิบห้าวัน
ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามเอ็ด สามสอง
ร่างกายมันแข็งเงี้ยหน่อยเนื้อตัวมันแน่นแป๊ะเลย
น่าจะวิ่ง มีตำรวจบ่อย
เนื้อมันได้เลยนะ ออกกำลังกายมันแข็งโป๊กเลย
สามเจ็ด
ก่อน
แปด เก้า สี่สิบครบครับ
ล้างตัว